สวัสดีครับอยู่กับผมไมโรนะครับตอนนี้อยู่ที่บ้านแคมป์ Beyond วันนี้ผมจะมาอัปเกรดคอมนะครับ จากตัวเดิมเนี่ยเป็น i5 9600KF เป็น i7 10700K ครับ ซึ่งเจ้าพระเอกตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับ 8 core 16 thread ความถี่พื้นฐานอยู่ที่ 3.8 GHz ครับ แล้วก็ความถี่สูงสุดอยู่ที่ 5.1 GHz ซึ่งราคาไม่ได้แรงมากนะครับผม ตัวที่เราต้องเปลี่ยนควบคู่ไปกับ CPU นะครับ ก็คือ Mainboard ครับผม ก็คือเจ้าตัวนี้ MSI MAG Z490 Tomahawk นะครับ เพื่อที่จะรับรองซ็อกเก็ตของ CPU 10 Gen ของเราครับ ส่วนประกอบอื่นๆ ในวันนี้นะครับ ก็จะมี Power Supply 850 วัตต์ RGB RAM 16 GB RGB CPU Cooler RGB และเคสครับ จาก Thermaltake ครับผม รวมไปถึงการ์ดจอ EVGA 1080 Ti ครับ เดี๋ยวเราไปอัปเกรดคอมกันเลยครับผม หลังจากที่ผมได้ลอง test ตัวนี้แล้วนะครับ ก็ผมก็รู้สึกว่า FPS เนี่ย เวลาผมเล่น Counter เนี่ย มันดีขึ้น แล้วก็รู้สึกว่ามัน stable มากขึ้นครับผม แล้วก็ด้วยความที่มี 8 core 16 thread นะครับ ทำให้ผมสามารถ live stream ไปด้วย เล่นไปด้วยได้อย่างแบบ ไม่ต้องกังวลเลยครับว่าจะเกิดข้อผิดพลาดอะไรขึ้น แล้วก็ยังสามารถทำงานกราฟิกตัดต่อวิดีโอ ได้อีกหลาย ๆ อย่างครับ ผมว่าตัวนี้ตัวเดียวคุ้มเลยครับผม ก็สำหรับวันนี้ผมไมโรขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ